พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้ยมีตัวงามเลยเห็นบ่นี่พี่น้อง ตัวบักยักษ์ใหญ่ก็มีส่ำแขนนี่ครับนี่ นี่เพิ่นมาขาย โลละร้อยยี่สิบนะครับได้ซื้อสามโลเลยครับพี่น้อง โอ้ตัวบักใหญ่ครับ ตัวจะต้มกินแลงนี่จักสองตัวพี่น้อง แซ่บๆโอ้ยปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่ โอ้ ชัดปะเนาะพี่น้องเด้ออันพอดีเห็น ข้างหลังนี่จะเป็น ตะวันเริ่มลับขอบฟ้าครับลับปลายไผ่ครับ นี่บ่ค่อยแจ่มปานใด มัวบ่เนาะนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวนี้ครับบักยักษ์ใหญ่กว่าหมู่นี่แหม โอ้ ครับบ่ได้กินต้มปลาค่อใหญ่โดนแล้วครับ สามโลแต่ได้สามโลได้เจ็ดตัวครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่ ต้มแซ่บๆครับ แปะซาแซ่บๆหนึ่งแซ่บๆ สุดยอดเลย บักใหญ่กว่าหมู่นี่ต้องแปะซาเด้อนี่เด้อ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ พี่น้องเบิ่งปลาค่อใหญ่นำกันครับ ปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่ แซ่บๆ ปลาค่อนี่เป็นปลาที่ กินแซ่บอีหลีครับกินได้ทุกฤดูกาลนี่พี่น้อง แล้วก็เฮ็ดเมนูหลายๆอย่างมากครับ ทั้งนึ่งทั้งต้มทั้งแกงทั้งผัดครับทั้งทอด ทั้งแปะซะ ทั้งเผาปิ้งทั้งย่างครับได้เบิด เนี่ยสุดยอดเลย เวลาไปใส่เบ็ดไอ้ตัวใหญ่ๆกว่าหมู่นี่พี่น้องเอ้ยคือสิมีแฮงนะครับนี่บักใหญ่ๆกว่าหมู่นี่ บักใหญ่ ติดเบ็ดก็สิตามตามนี่เนาะ สามร้อยหกสิบบาทได้เจ็ดตัวครับพี่น้อง ตัวงามๆเลยครับนี่ ปลาค่อใหญ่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  อืม นี่ก็เช็ดต้มจักสองตัวครับพี่น้องต้มว่าสิต้มกินกับตำบักหุ่งครับเบิ่งสิหาบักหุ่งได้บ่ ผมก็อึดอึดเด้พี่น้องเอ้ย บักหุ่งที่ว่าเกิดตามบ้านเราก็บ่ค่อยมีครับ ส่วนมากจะเป็นบักหุ่งซื้อเอาก็แล้วแต่ว่าสิมีหรือเปล่า เออร้านค้าก็ปิดมื้อนี้ก็ได้ ตดครับเมนูบักหุ่งก็น่าสิได้ต้มปลาค่อกินซื่อๆแหละครับ ต้มปลาค่อกินกับแจ่วพริกพริกผงเนาะแซ่บกันเด้พี่น้อง แจ่วพริกผงแจ่วพริกดิบก็ได้ครับ แซ่บๆ โอ้โหปลาค่อใหญ่ คิดถึงตอนเจ้าของไปใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ตะกี้ไปใส่กับพ่ออั่นตาแพรวๆนี่แหละครับ เคยไปใส่อยู่พิจิตรพี่น้อง คืนเดียวได้ยี่สิบสองโลครับ แต่ว่าปลามันโตบ่ใหญ่เด้ครับ ปลาสิประมาณสองสามนิ้วนะครับ โอ้โห ได้มาเต็มกะละมัง เกือบเต็มกะละมังครับ กะละมังใหญ่กว่านี้อยู่ดอก เพราะว่าคืนนั้นบ่ได้นอนครับ ย่างยามเบิดคืนปลาหลายครับ แต่ว่าปลาโตบ่ใหญ่ครับ โอ้ย กลับมาฮอดบ้านผมเอาไปขายอยู่บ้านหนองชุ่มเสียแล้วผม <laughs> ได้เงินมาหลายบาทอยู่เติบอยู่ครับ หากินตามบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง สมัยตะกี้บ่ได้เฮ็ด YouTube ก็โอ้เสียดายสมัยตะกี้ผมออกไปหากิน ตามทุ่งตามท่าดีคือหยังนี่ครับ บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ด YouTube จักเที่ยตะกี้ก็ได้ถ้ามันได้เฮ็ดก็คือสิผ่านกฎไปแล้วนะครับเนาะ ก็สิมีชื่อเสียงกับเพิ่นนี่แหละ <laughs> อ่ามาเริ่มเฮ็ดตอนนี้ก็ยังบ่สายเลยครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่ครับฝากพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อครับมาเบิ่งปลาค่อใหญ่นำกันนะพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ๆครับ นี่ครับสามร้อยหกสิบบาทได้เจ็ดตัวครับ เบิดนี่สามโลเลยครับพี่น้อง อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ นี่พามาเบิ่งปลาค่อใหญ่นำกันครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่ กล้องโฟกัสให้ผมมาหน่อยพี่น้อง ครับผมครับสวัสดีครับ